สวัสดีครับ
ยายบอกว่าเอามาไว้ตั้งหลังไอ้
วันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ
รองเท้า
เออจะปามา แนะนำเมนูอาหารเมืองเมืองผมแล้วนะครับ
รองเท้าสองคู่เอามาไว้ตั้งหลังไอ้กูกะ
วันนี้เราจะทำ คั่วผักเหือกนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวก่อนจะทำนะครับ เดี๋ยวปามาดูก่อนนะครับ ต้นผักเหือกเป็นจะได้นะครับ นี่นะครับ เป็นต้นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ตัดออกมาให้มันหยอดนะครับ นี่นะครับ ใบผักเหือก มันจะเด็ด แบบนี้นะครับ
เออ
นี่นะครับ เป็นยอดมันนะครับ ยอดอ่อนมัน ครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ต้นผักเหือก เด็ดเสร็จนะครับ แล้วเราจะเอาไปนึ่งนะครับ ต้องไปนึ่งเนี่ยก่อนนะครับ ถึงจะมาทำกับข้าวได้นะครับ ต้นมันก็เป็นยางหน่อยๆนะครับ นี่นะครับ ยางออกครับ เราจะไปทำ <coughs> ดูวิธีการคั่วผักเหือกนะครับ นี่อาหารเมืองนะครับเนาะ ครับ นี่นะครับผักเหือก เดี๋ยวเขานึ่งแล้วนะครับ เก็บมาจากต้นแล้วก็นึ่งไว้เลยนะครับ นึ่งแล้วใส่ตู้เย็นไว้กันได้ครับ ถ้าว่า อยากทำเขาก็เอามานะครับ มาทำแล้วเราจะหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ครับ เครื่องก็มีนะครับ ข่านะครับกะปิ เก <coughs> ลือนะครับ แล้วก็หอมแดง แล้วก็กระเทียมนะครับ แค่นี้นะครับ ครับเราจะโขลก เพื่อไปเอาไปคั่วนะครับ คั่วผักเหือกนะครับ ครับโขลกเครื่องแล้วนะครับ ต้องใส่พริกแห้งเห็นน้อยนะครับ ครับเราจะโขลกต่อนะครับ ครับเราจะเอาผักเหือกมาหั่นนะครับ นี่นะครับ
เออหั่นอันน่ะ
ครับวันนี้เราจะเอา คั่วผักเหือกใส่จิ้นหมูนะครับ ครับผักเหือกก็เป็นผักพื้นบ้านนะครับ ส่วนมากจะมีตั้งเหนือเนาะแม่เนาะ
อืม
เหือกผักฮี่นะครับ อีสานก็คงจะมีนะครับ แบบนี้ ครับเราจะหั่นหมดเลยนะครับ นี่นะครับ ผักเหือกหั่นแล้วเราจะไปคั่วนะครับ ใส่จิ้น รสชาติของผักเหือกก็ออก ส้มๆหน่อยนะครับเปรี้ยวๆหน่อยเนาะ ออกมันๆเปรี้ยวๆนะครับผักเหือก ครับจะใส่มะเขือเทศนะครับ หรือมะเขือส้มไปให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวเราจะตั้งกระทะแล้วนะครับ ครับวิธีทำนะครับ ใส่น้ำมันนะครับ ไปให้หน่อยนะครับ แล้วพริกเนาะ พริกคั่วแล้วจิ้นหมูเนาะ นี่ครับเอาเอาหมูนะครับ ครับ นี่กระเทียมครับ ครับ พริกคั่วก่อนนะครับ ผักเหือกคั่วผักเหือกใส่จิ้นหมูนะครับ ครับ ตามด้วยหมูนะครับ ครับคั่วสักกำนะครับเราจะเอาผักเหือกเข้าไปคั่วเลยไหมเนาะ ให้หมูมันสุกเนาะ
ให้หมูมันสุกก่อน
ครับคั่วให้หมูมันสุกนะครับเราจะผักเหือกใส่นะเพราะผักเหือกนี่ก็นึ่งมาแล้วนะครับนี่นะครับ
ถ้าเกิดกับสุกแล้ว
ครับ
ไปต่อนะคะ
ครับ จะใส่ซีอิ๊วขาวไปให้หน่อยนะครับ เพิ่มรสชาตินะครับน้อยเดียวนะครับ
หอย
ครับมันหอยให้น้อยนะครับ ครับ ตามด้วยรสดีนะครับ ครับ แล้วก็ชูรสลงไปเลยนะครับอ่าครับ นี่หมูใกล้จะสุกแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผักผักเหือกเอาเข้าไปคั่วเลยนะครับ ครับทีนี้หมูก็สุกแล้วเอา มะเขือเทศนะครับหรือมะเขือส้มนะครับแล้วก็ผักเหือกนะครับ ลงไปคั่วเลยนะครับ ครับอันนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ โอ้ผักเหือกนะครับผักกับแคบหมูนะครับ หอมแดงนะครับถึงจะล้ำนะครับ ครับอันนี้ก็สุกแล้วนะครับ คั่วผักเหือกใส่จิ้นหมูนะครับ ครับตัวนี้ก็ได้แล้วครับคั่วผักเหือก ใส่จิ้นหมูนะครับ เครื่องก็มีที่เขาจะกับนะครับมีหอมแดงนะครับ กับมันนี่นะครับแคบหมูนะครับจะเข้าสูตรเลยนะครับ เดี๋ยวจะจิ้มดูนะครับ อืม ขอเอารสชาติมันๆเปรี้ยวๆนะครับ ครับหอมแดง แคบหมูนะครับ ครับสูตรสำเร็จ ของน้ำ คั่วผักเหือกนะครับ ครับ ใครที่เข้ามาติดตามใหม่นะครับชีวิตคนบ้านนอกนะครับ ติดกดซับจะไข่นะครับกดติดตามขึ้นตัวนะครับ มีคลิป ทำกับข้าวอาหารเหนือนะครับเยอะแยะนะครับ ครับผม ในชีวิตคนบ้านนอกนะครับเอา กับข้าวแบบเมืองๆมาฝากนะครับครับผมชอบครับ ชอบกดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ กดซับตะไคร้นะครับแล้วก็ กดติดตามนะครับเพื่อตัวเองนะครับครับผมขอบคุณครับ